และตอนนี้นะครับต่ออยู่ที่ห้องขนาด แปดสิบสอง ตารางเมตรนะครับที่โครงการ ไอ ดี โอ Mobi สุขุมวิท สี่สิบ นะครับซึ่งความพิเศษของห้องนี้คือเป็น สอง ห้องนอนไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยโครงการเหลือห้องสุดท้ายแล้วครับสำหรับห้องหน้ากว้าง แปดสิบสอง ตารางเมตร Open Concept ที่ได้ Living Room ใหญ่มากนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณครัวนะครับ ซึ่งครัวเนี่ยเขาจะจัดมาให้เป็นครัวรูปตัว L เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว อ่างล้างจานนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณ living room ครับ ซึ่งถ้าหากใครที่มองหาคอนโดที่ได้ living room กว้างนะครับ มีความหน้ากว้างได้กระจกบานใหญ่เต็มๆแบบนี้เลยนะครับ มองไปก็เห็นวิวสระว่ายน้ำวิว courtyard ของโครงการครับ บอกเลยว่า layout แบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆครับในสุขุมวิท ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่จะเข้าไปสู่บริเวณของห้องนอนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ห้องนอนเนี่ยเราจะเจอกับตัวชั้นวางรองเท้านะครับที่ได้built-in มาให้นะครับ ก็คือสามารถเก็บรองเท้าได้เยอะมากเลยนะครับ ถัดไปนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำที่นี่เนี่ยต้องบอกว่า sizing เนี่ยเขาจัดเต็มจริง ๆ คือเป็นห้องน้ำที่ให้ไซส์ขนาดใหญ่นะครับ รู้สึกเข้ามาแล้วไม่อึดอัดเลย แล้วก็ด้วยการตกแต่งเป็นกระเบื้องสีขาวแบบนี้เนี่ยก็ทำให้รู้สึกกว้างขึ้นโล่งขึ้นครับ สำหรับบริเวณนี้ก็จะเข้าสู่ในส่วนของห้องนอนที่สองครับ ซึ่งห้องนอนที่สองนะครับด้วยความที่เป็นห้องหน้ากว้างก็ได้กระจกบานใหญ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ย built-in มีให้ครบเลย แล้วก็มีเตียงนะครับขนาด หก ฟุตให้ด้วยนะครับ มีชั้นวางทีวี แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ให้ด้วยครับ ในส่วนของตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาก็จะให้เป็นตู้คือแทบจะเต็มผนังเลย แล้วก็มีบานเป็นบานกระจกแบบนี้นะครับ ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กันเลยครับ ในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับ เข้ามาจุดแรกเนี่ยเราจะเจอกับบริเวณ walk-in closet นะครับ ที่กั้นโซนแบบนี้เลย แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำครับ ซึ่งห้องน้ำของไซส์ แปดสิบสอง ตารางเมตรเนี่ยก็จะได้ตัว อ่างอาบน้ำด้วยนะครับ เป็นอ่างอาบน้ำที่ติดกับตัวกระจกด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวด้านนี้ครับเป็น shower box ที่แยกกับอ่างอาบน้ำนะครับ คือ space ห้องน้ำเนี่ยคือเรียกว่ากว้างและจัดเต็มมากๆ ใครที่ชอบห้องน้ำ sizing ค่อนข้างใหญ่เนี่ยที่นี่ตอบโจทย์มากๆครับ สำหรับด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณของตัว Master Bedroom นะครับ ซึ่งตัว Master Bedroom เนี่ยก็คือจะได้เป็น กระจกนะครับที่สามารถ เปิดหน้าต่างได้ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็บริเวณด้านนี้อีก หนึ่ง จุดนะครับ ซึ่งข้อดีคือเราสามารถที่จะเปิดกระจกระบายอากาศให้เพิ่ม ventilation ของห้องได้นะครับ แล้วก็วิวเนี่ยก็จะเป็นวิวที่เห็น courtyard เห็นสระว่ายน้ำของโครงการนะครับ ใครที่ชอบห้องแปลนโปร่งๆ โล่งๆ นะครับ แล้วก็ชอบความที่เป็น Open Concept ได้แสงธรรมชาติที่จัดเต็มแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้location นี้นะครับทำเลใกล้ BTS เอกมัยเพียงแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ มีที่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วครับสำหรับแปลนนี้ ถ้าหากใครสนใจมาสอบถามหรือนัดชมกันได้นะครับ